ครับดู
คักอยู่บ่เพื่อเป็นกินหลายคนบ่เนาะ
บ่หิว
เบิ่งอยู่น้ำตาจังเลิงอยู่เนาะ
ตัวรวมๆแล้วเนาะ
เอาเรากินข้าวแซ่บได้อ้ายนี่
อืม
หิวอะ
อยู่ดิ
หาถ้วยหมดน้อยยาวเนาะ ย่านอยู่แต่ละบ่ตาย
อืมย่านโจรเนาะ
แต่ ย่านปีง
ย่านปีงบ่เจ้า
สุด กับย่านแมว
เออ
ย่าคือกับทางอะ
แมว เวียดบ่เนาะ ลึบออกไปยังนี่ ลึบออกรอดเนี่ย
ว่าได้ว่ายาว
เออ
ย่าน
แม่คือแมวอยากฮู้ว่าเป็นหยังคืออย่าแมวบ่ได้เห็นหยังเป็นแต่ย้าน
มันคือย่านแมว อ๋อจะเบิ่งหลวงตามันเนี่ย
ญาติญาติตาอู้
ยันแมวยันงูยัน
เจ้าเคยมานอนบ่เจ้าเคยมานอนเฮือนผู้เดียวบ่
หยังไปเบิด มันท้องแก้วนะ
นอนเฮือนผู้เดียวบ่
ว่าแม่นอะไรบ่ได้นะ
ว่าเฮ้ยดีน้อง
เลยแบบไม่ได้อันแห่ย่านในตอนที่ว่ามันห้องใช่เลย
แม่นมัน
ไอ้ย่านมาเลย
ช่วงมันเขาเอิ้นว่าช่วงผสมพันธุ์กันนะนะ
เออเออมันรีรอได้
คอยได้ยินแต่เพิ่นว่าบ่าวเอ้ยชาวเอ้ยแต่โดนเฮือนผู้ผู้เดียวพอดิ
เขาบอกฮ้อเลยก็ได้เด้
เออเออ
เขาเขาคิดไปจินตนาการจิตเขาคิดไปได้ซะที่จริงมันก็ต้องแมวเอ้ยแมวเอ้ยนะแต่ว่า
เออ เออ
ฟังฟังมา กินตับมึงนี่ ว่า เอ้า
เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดกล้องขึ้นมากะได้ยินแต่เสียงปากเสียงเว้าที่เพิ่นแซวแซวอยู่เนาะ อันนี้ก็มาต้มมีก่อนกับตะดองโดยสบายดี บ่ได้กินนะนี่แต่โดนคิดฮอดนะนะ
โดย
คิดฮอดอยู่บ่
กินฮอดอยู่
ตอนมีเพชรนะ
โดย
จะกินอีกอยู่บ่
บ่บ่กิน
บ่กิน เนาะเอาเอาจะจับกล้องให้แน่ฉัน เพราะว่านี่บ่แม่นไม้กันสั่นพี่น้องจับง่ายอยู่แต่ว่า ข้อเสียนี่คือภาพบ่นิ่งเนาะพี่น้องเนาะข้อเสียคือภาพบ่นิ่ง ไม้กันสั่นนี่ภาพนิ่ง เอาพี่น้อง ได้ก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าต้มมีบาทนี่ อ่า ตัวนี้นี่กินแบบบ่ทรมานเจ้าของนี่นะ แบบนั้นกินแบบ เกินไปนั่นน่ะ เฮ็ดให้เจ้าของพวก
กินข้าเอง <laughs>
เขาตอนนั้นยังบ่มีห้องน้ำเลยเนาะตอนนั้นเนาะ
โดย
เขาไปเถื่อเจ้า
โอ้ยคือว่าสามเทื่อ
เขาขาเหือ
โดย
ว่ายังบ่มีห้องน้ำเลยพี่น้อง คอยปรุงกันนี่มีแล้วเจ้าอันกินหนึ่งเข่าเลยบ่
มาต้มน้ำอาบให้
เออเนาะโอ้แม่นแล้ว
เขา
อืม อ้าย จืดแล้วยัง เปื่อยแล้วยัง
มีเล็บเปื่อยร้ายมันไปแซ่บมันเละ
บงเนาะ
แม่น มันเป็นอย่างเป็น
โอ้โหหักเลยโอ้ตาตาโอ้โหอืม อ๋อแต่นุ่ม โอ้ยางมันจนเปื่อยติดมือนี่ บริเวณเอาได้พี่น้องกูนี่ฮะ
ฮ้อนแหง
อ่อนเลยเจ็บปะ เนาะ
ท่อนแสง
บักพริกผงมามีวะเนาะ
จังว่า ก็สิบ่มีดอกคันมีเขาตำไว้ เพราะว่ามันบ่มี แนว ลาบแนวหยังในช่วง
โอ้ได้ละ ต้องปรุงต้องเพลงแล้วนั่น แซ่บละ อ๋อน้องมูเราสิเลิกทีมเลยเนาะจะเฮ็ดอะไรเด้
งามได้บักบงล่ะ
งามเลย บ่แบบว่าแต่ว่าเฮามีอันเดินกว้างๆที่นะไปหาทิมไว้บ่ได้นึง เดินห้อมที่มันบัดจ้อโพด หาทิมไว้จัก โอ้สองขวดผู้ดีงามเนาะแต่นุ่มเนาะ
โดย
สามบ่จ้ะ
ข้อยบ่ได้กินดอกข้อย
หึ
บ่ได้กิน
เอาไปที่ไหนก็อี
บ่อยาก
มันหน่อยบ่
<laughs> บ่บ่อยาก
บ่ หน่อยจัก
ต้องกินกับบ่าวยาวซะ
เออคนยาวๆคนนะ
คนยาว
อืม ตอนนึงหอยเรือดิ ลอง โตเขาได้สัตว์นะ เออมาพี่น้อง กินน้ำกันนี่แหละเนาะ บ่เห็นสิว่า มวยกินน้ำ
ๆบ่ <laughs> บ่อยาก
โอ้ย ไป กูกูกูพร้อมเสิร์ฟพี่น้องพร้อมเสิร์ฟ มันน่าบริย้อนแสงมาตัวนู้น
ย้อนอยู่
ย้อนบ่ เออเนาะ มาใส่ อ่าเถอะเนาะมาโป่งปอกบุมบับบุมบับบุมบับแป๊บเดียวเนาะ
พอได้กินมันอยากไวๆอยู่หน่อยนึง
ตะนบ บ่กินรีบ่
บ่
บ่กิน
ข้อยบ่อยากบ่
บ่ยาก จักว่า อาย่านเขาให้จัก
บ่ข้อยบ่อยากอันนี้ข้อยอยากโอ้ยข้อย บ่ย้านให้
โอ้ยบ่นุ่มยันตาตุ
บ่ไปเกากินน้ำกัน
เจ้ากินน้ำข่อยว่าข่อยจะเอานี่ใช่
โอ้ยสบายดี ตัวเลขกันกินมี่นะนี่
เจ้าบ่กินน้ำข่อยบ่ข่อยจะเอานี่ใส่น้ำเจ้าบัดแล้ว
อืม อืม ผักอยู่บ่
คือนัวๆวะเจ้าใส่เจ้ายัง
อ่ะก็เกลือมันแล้ว
เอานี่มันหลุดหวานเลยเนี่ย
เออ
ถามรถตะนมนะนตะนมเนาะใช่ยังใช่แต่เกลือมันอย่างเดียว
จักย่านใส่เพียงดีมันแม่นไก่บ่ได้ช้าๆดอก
อืม
เอาซ่ากับอารมณ์ดีเบิดมือได้นี่
โอ้ยหัวมัน
โอ้ยต้มมีชัยชาจะเคยได้ยินบ่ ผักได้
โอ้นี่มันก็กลัวฮอตซ่าเลยผมบุ้ง
ต้นต้นต้น
อืม
มามาไอ้
มาได้ไอ้เงาเอ้ย อืม
เก่าบ่เคยผ่านเลย
กินแหน่
กิน มีชำนี่บ่ของกินอ่ะ
นี่แหละ
แล้ว
อันนี้มีชำนี่ เฮาอยู่น้ำบ่ได้ดอก
อยู่ไม่ได้ก็นั่งลง
เสื้อผ้าเลยเสื้อผ้าให้เลย
โอ้ครับอยู่
มันฮ้อนเนาะแบบ กินแล้วแบบว่าชื่นตานอนนะนะอะไรอย่างนอนกัน
อ่าจ้าเอ๋
ดอกปี
ผมซี่เพิ่นยังอยากเบิ่งอยู่น้องต้นกล้าพุ่น ตายน้อยหลายบัดย้ำเหลืองพี่น้องเลย
คอมเมนต์
แม่พี่คอมเมนต์ไว้
เชื่อบ่ต้าแห่งเดืองได้เลย
ตายลูกสาวก็จะว่าบ่เหลืองกว่า
แม่น
อาจี้ใช่คักหยอกคักแน่บัดโอ้
ข่อยก็ล้นด้วยอยู่
เจ้ากล้วยกล้วยทอดเลยเนาะ
เอาบ่แม่นว่าบ่อยากถ่ายให้เบิ่งได้พี่น้องเนาะโดย
สบายดี
ไม่
เอาตรวจเพื่อวิวิเบียดนั่นน่ะเราใช่เด้
เนาะให้ได้ก่อน
มีแล้วทำจักถือ
อืม
บ่ได้ของเพิ่นเองแหละ
เอาเพิ่นเองบ่
นี่ของ
เอ้า
ไป ไปว่าอยู่
เป็นไง
แต่ว่าไอ้เงาบ่แม่นว่าย่องเลย
เป็นไง
เบ่งขึ้น เบ่งขึ้น
ขึ้นเนี่ยจะอ้วน
แม่นตอนเรามาถ่ายให้ทบินหาจ่อย
เออ บอกเฮาแน่
บ่ มาแต่ภาคใต้นะ
ๆบัดนี้หาเราตุ้ยขึ้นได้
กินหยังมาที่นะข่อยก็อยากมีซีนมีหนังขึ้นกว่านี้อยู่
เนาะกินหลาย
ฮะ
กินหลาย
ไหวมา
เลยตาอันไอ้ยาวสีผมแบบแบบนี้เด้จะว่าจะยังได้
เดี๋ยวไปที่เขาบ่ได้ครับ
แดงตองดิ
ก็หยอกสิเด้อ
บ่บ่ข่อยได้ผมคือดีนะดำ
เปลี่ยนกันจ้าชูเจ้า
ดอกใส่กันหรือยังวะ
มาพี่น้องเลยต้มมีของบอต้าพี่น้องเลยงานอดิเดกของเราคือต้มมีเกินน้ำตาเลย
ช่วงนั้นเขาให้มาจนว่าวเนาะช่วงนั้นยังคือต้องมีมือเขาเป็นให้อยู่เพื่อนสาวตานะโยมันหิวเขา
แต่น้ำใสแต่รสชาติมันอร่อยนะ
ของเนี้ยมันบ่มีอ่ะจะในแบบเงินซื้ออาหารหรูๆเนาะ
มาบ่ยากก็มากินกันพี่น้องแต่แค่บ่ได้ถ่ายต้องคลิปไปซื่อ
เนาะ
ไปน้ำตกน้ำร่างเลยสิกินมีกล้องไปตลอดเลย
อืมพอจะจังอ้วนนะข่อยไปสิกินคู่มือ
บ่บอกบอกเราเนี่ยว่าจะกินหยังมาบ่ตาเพิ่นจะอ้วนอะไรได้จมอยู่
แม่นบ่
อืม
อ้วนขึ้นบ่
อ้วนขึ้นจ้ะ
บ่ใช่เสือหัดซื้อ
บ่อยฮะ
มันหนา
คนนั่นนี่อยู่เนาะ
จะบอกก็บอกเนาะ
อืมสาวข้างอยู่
บ่กะอ้วนขึ้นอ่ะตอนช่วงนะอ้ายจอยช่วงมาถ่ายเฮาตะบิด
อ่า
วันนี้ชมชวนเลยไอ้สูงแล้วก็ พอดีอวบๆขึ้นหน่อยนึง
อืมแล้วมีหนวดให้สเปคเขาเลยมีหนวดลายๆกว่านี้นะ
เออ
จะไปใคร
สเปคกว่านี้นะ
ว่าเอากินยากเลย
ฮะ
นี่ดีวะ
กินดีวะ บ่บ่ต้าว่ามักคนมีหนวดเลยพี่นะแต่ว่ามันมันดูแบบเบิ่งแล้วมันแบบเออฮึกเหิม
แต่เจะของมามักไว้ดิ
เออก็อยากว่าอายุนะว่ามันบ่คือ แต่นี่เมียว่าจะคือลิงกังนี่ว่าซั่น
เจ้าเป็นคนสูงอะ จอยจอยหลายมันก็แบบเดี๋ยวเบี้ยวคนหนึ่งได้
อืม
เดี๋ยวเจ้าพอดีซำนี้เดี๋ยวพอดีแบบสมส่วน
อย่างเช่นคือราชธานีนะแบบจอยแห้งนะ
น้ำหนักนี่ เจ้าว่าอะไรน้ำหนักอ่ะ
เพราะคนเป็นคนสูงเนาะวันนี้
หกสิบปะ
บ่น่าหลายนะทำว่า
อ๋อ
หลายกว่านี้
อ่า
ประมาณเจ็ดสิบไป
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเออเจ็ดสิบห้าเจ็ดห้า
หมดบ่ตัวใด
ดวง
หกห้า
หกหกสิบหรือ
หกแปด
โอ้ยว่าเบิดคุณตัวเลขซะท่านที่ว่าปานนะ
บอกมาเลยดิ
เอาหกแปดนะจ้ะ
ทำไม
ห้าสิบห้ากิโล
สรุปนะว่าว่าง่ายๆคือ
แทงว่ารุดไปเลย
อ่าละเก็ตลงมาหรือว่าละเก็ตขึ้นเมื่อ
หลักเจ็ด
เจ็ดห้าก็อยู่
เจ็ดลงหรือเจ็ดขึ้น
โอ้เจ็ดสิบสองโล
มูลถามกันก็ดีเนาะก็ถึงแล้ว
อ่า
เอาอย่าถึงเลยเด้
สองนะ
เจ็ดสองบ่ โอ้
อืม
ค่อยนะเด็กปีที่ปีที่แล้วนะหกสิบสองหกสิบเอ็ดโล
อืม
อันนี้ละห้าสิบอ่าห้าห้าสิบเก้าห้าสิบหกลงบาน
ลงบ่
มาเจ้าห้าสิบหกติดมือน่ะจำกันก็
อ่า
เอาไอ้จะลอง
ค่อย
ห้า
ทายเขาอยู่จัวเขาจะน้ำหนักเท่าไหร่
ห้าสิบหกโล
เบอร์ไหนกว่า
น้องนะสิบสอง
มาถือ
สิบห้า
มาถือ
ห้ามอยู่น้ำลักสี่น่ะ
สิบเจ็ด
<laughs> อย่าได้อย่าได้มุงนั้นนี่ยิ้มได้
สามสามสิบแปด
บ่แม่นนะคือสามแปดเอ้า
แห่งคนเนาะ
แห่งโพดสามแปด
อืมได้จ้ะ
ห้าหก
ลักสี่น่ะห้าหก
บ่หอแต่มันข่อยห่างหกเลย
บ่หรอกน้องต้า
นิดยูมันลืมอ่ะ
สี่สามสี่สี่
ง่ายกว่าสิเว้าแล้วสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้า
อ่าอ่า
บ่ถึงดึงดึงดึงเลยวะ
เขาลงไงตะกี้เขาเกือบหาชีพได้ตะกี้นะ
แม่นบ่
ลงเลยเนี่ยไปเดี๋ยวพากันจอยหมดเลย
โยบ่ตาพากินต้มมี่เนาะแต่ละมื้อ
แน่ว่ากินต้มมีวดเนาะ
กินข้าวหลายพี่น้องเอาตรงๆว่ายังกินข้าวหลาย
กินข้าวบ่กินข้าวบ่ค่อยเป็นไดเดี๋ยวนี้นะบ่มีแนวกิน
เออ แบบกลางคืนก็แบบบางคนก็ลูกกินกับแม่นอลีได้เนี่ยเพิ่นว่า
แม่
แม่น
แต่ว่ากินแบบ
กันลูกขึ้นหนึ่งขึ้นสองมันอย่างเหมือนได้
เออคือ บ่ยาวกินข้าวสวยก็ อันน่ะก็จริงแต่ว่า กินข้าวนึงก็กินหลายและ
อืม
กินเรื่อยพร้อม
อืม
เวลาไปมันรถดัง
เขาน่ะตอนนั้นเขาจะอ้วนเนี่ยซื้อมากินนะกินยาวิตามินเด้
อืม กินกินกินนี่มีกินนี่มีผลร้อยเปอร์เซ็นต์ลดเนาะเรื่องอ้วนนี่เนาะ
กินนี่บ่บ่ค่อยอิ่มกินนะ
กินบ่คำกินบ่อ้วนครับบ่เชื่อหรอก
โอ้
บ่จิตได้ไง
ฮะกินบ่หลาย
ว่า
มันต้องแบบกินจนอะไรรอเนาะ
อ้าวอีหลี
ถ้าสิไปน้ำกันนี่ถ้ากินหยังแล้วยามหลังหมู่นะ
กินหลายอยู่บ่จิ
หลายทำไรบ่ชัวร์นะ
ว่ากันว่ามาแข่งกันก็แม่นกล้วยพ่อหญ้าอ่อนพุ่นนะ
บ่ ตาบ่จิตนี่ย่านเป็นน้ำอัน
แต่กรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์
ต้นโตแล้วแน่
แล้วเด้
กรรมพันธุ์เนาะ
เกิดพญามันจนโตแล้วเด้
บ่ว่าแต่อยู่ไทยนี่ไปเหมือนกันนี่กินแบบโอ้ย
บ่จักอิ่มนะ
อ่ะ
อื ม
เฮาได้
แต่ไปไทยกัน
มาบุญเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
อืม
มาบุญนะโอ้อัน
เอาแล้วคืออ้วนกว่าเจ้าใช่
เอ้า
แล้วก็บุญกับโตเนาะกูเนาะ
อันนี้เจ็ดสิบสองกับเจ็ดสิบห้าเนาะ
อืมเบ่งเบ่งขึ้นหน่อยเดียวบ่จิตน่ะ
เนาะ
บัดข่อยตาจะตูบข่อยน่ะ จังหวะ
ขอบคุณแบบคนโตเสียเนาะแต่ว่าเจ้าสิ
แต่ว่าบุญแล้วเราสิได้ กลับมาพันทั้งสามีเนี่ย
เออ
พ่อแม่พ่อยาวก็
กับเจ้าได้น้องสาวเป็นชูคือใจกับเจ้านี่โอ้คักเลยไอ้
มุ้ยเคยกล้าไปล้มเลยแต่เราบีบคอสูงโพด
เป็นนางบงนางแบบเนาะ
อันทั้งทั้งเขาบ่บุญบ่ได้มีน้องสาวติเนาะทางทางจุมเจ้ามีบ่จักผู้หญิง
บ่มีมีแต่เอื้อย
บ่มีนะก่อนนี่
ทำแบบผู้หญิงนะหรือว่าน้องสาวแล้วเอื้อยก็ได้แบบว่าสูงกับเจ้านะ อ้าแบบสูงชวน
มีบ่มีอ้ายหลายสูงบ่
อืม
ของยายานมเก่าปีวะเนาะให้มันสูงไปใช้เนาะ
อืม
ของอ่าของญาติหมู่กินพวกผู้เนาะ
เออ หมูไม่ได้กินวะคนมากินอะไรรอ
เขาว่าเอาเองเบิดพี่น้องอะ
จะบอกเองว่าเองเบิ่งในคลิปแล้วได้อพี่น้อง
อืม
นี่แต่ว่าบ่ปันกับปันเฮากินได้เขายังเกิดก่อนแล้วเขาเกิดออกมาดังเขา
บ่แม่นหยังเขาเพลงเจ้าแล้วนั่นนะเขาจงไว้ให้เจ้ากิน
บ่ ได้ยินอยู่เพิ่นว่าว่าทำลูกหลานนี่สิมักอ้วนเนาะน้องข่อยเด้
ปวดบ่
อืม
เขาจงไว้ให้เจ้ากินเด้เขายัดน้องเกิดมาเลยยัดนมบ่พอ
อ๋อ
เป็นจังไดอ้าย
หึ พักดู
คักอยู่บ่
ให้
คือว่าเป็นกินหลายคนบ่เนาะ
บ่หิว
เบิ่งอยู่น้ำตาจังเลิงอยู่เนาะ
ตัวรวมๆเนาะ
เอาเรากินข้าวแซ่บได้อ้ายนี่
อืม
หิวอะ
อยู่ดิ
หาถ้วยเบิดน้อยยาวเนาะ
มา
อุ้ยเนาะอีดอนน้องหมูบ่เบิดเนาะ
มันว่าได้กินแบบกินส้มกินหยังก็แล้วกินคักไอ้ยาวน่ะแบบอื้อหือ
เออยอมยอมแล้ว
ไอ้บุญก็
ไหลย่อยมันโลด
กินสุด
ไอ้บุญติ
คันเห็นไอ้ยาวกินน่ะ
มายกนึงอะ
ลูกเครื่องกับคนละเครื่องติ
มันต้องปลาเลย
อืม
อืม
กล้วย
เงินน้องปลากินนะ
กล้วย
อ๋อปวดปู
ตำกล้วย
บ่ได้ตำเลยคุยไปแหลกเลย
อืม
อืมครับ
ถ่ายคลิปอยู่ปะ
มะขามอันตะนุ่มเม็ดเส้นคือเนี่ยจะได้
โดย
บ่ขามข่อยบ่ชูข่อยยอม
ใครในตัวมึงจีน
มันลงท้อง
ผู้ที่สามเทื่อ
มันแพ้ท้องขาม
อ๋อฮะ
แม่นแพ้ท้องจะแพ้
กินปุ๊บ
เนาะ
ก็น้ำครับ
ออกไปห้องรถนี่ห้องวีวีขึ้นแล้ววานนี่
มะม่วงแค่ไหนเนาะ
มะขามน้อยบาทเนี่ยเผ็ดแล้วบาทเนี่ย
ม่วงให้ ม่วงบ่ข้อให้เนี่ยพี่น้องเอ้ย
อื ม
มาข้อนี่ก็
ข้าวนี่ยอมเลยเนาะ
บ่ข้อบ่นี่คือล็อกเฮาก็
แต่บ่ป้องเห็นบ่เราตอน เบิ่งแล้วนี่คิดว่าน้ำหนักเท่าสิได้แต่เราเตี้ยเลยแต่เราตันได้เห็นบ่
เออ จักโลล่ะ
หกสิบปลายนะ
โอ
อืม้
เราถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ
ธรรมดาเราตันเด้มันน้อยเราเตี้ย
บ่เวียดยางอะไรบ้าง อืม
สิจังเสียเข่าลงใส่บ่บัด
อือบ่
อยู่ในเนาะ
บ่เฒ่า
แล้วบัด
บ่เฒ่าแล้วเราเอาใส่หรือได้ต้มกระเปียก ต้มกระเปียกเส้นแล้วข้าวกอยบ่ได้
พอแล้วครับ
เดี๋ยวยังมาเล่าอิ่มบ่
อืมอืมลูกเมียข่อยก็มาไปกินอยู่
บ่เสียดายผู้หญิง
เออ
น้องเวียงมาจากตุ้ยอยู่กินหลายจากตุ้ย
ยังมาอิ่มเนาะพี่น้อง กินกล้วยก็พอกินกล้วยเลย
อือหือ
ว่าชื่อเนี่ยคนนี่คันบ่อิ่มบ่ได้ยาดอก
ไอ้ยาวไอ้เขาเป็นเป็นตังหยองเจ้าเลย
บ่ครับ
เป็นไง
ไม่ได้บอกเลยก็เนาะ
เออแล้วไง
อืม
อาจจะหนาใส่ได้
หาใช้
เออ
เลยไอ้
ขึ้นว่า
รีวิวเลย
บอกคอยบัด
หนาใส่ขึ้นเลย
เรื่องเรื่องเรื่องแล้วพี่พี่ขึ้นหรือว่าอ้วนขึ้นนี่มีสีสันขึ้นเนาะสตาร์เนาะ
แม่นแล้ว
โดย
แต่ก่อนแล้วจอยอันนี้ไอ้ยาวนะ
มีสีสันเปล่งปลั่งสดใสได้
แม่น
จงหนวดหลายๆเด้อ
ตอนนั้นเราก็ยังว่าเราจ่อยดิ
แบบลำลามเนาะหนวดโอ้
มันละจอยหนาแล้วก็สิ
โดย
บ่ไอ้เอ้ยหนวดนี่บ่ปานใดก็ได้เอาออกจากทางหลุมจุ่มแดงเทิง
บ่ใส่ปานนี้เนาะ
เอาแต่สิเว้าเนาะเว้าแต่ใจเจ้าของเลย
อืม
บ่บ่ส่วนตัวบ่ยากบ่มัก
เฮาบัดบ่มักนะแบบว่า มีหนวด
แม่น
เออ
อันนี้ขี้คร้านโกนชื่อ
โดย
อันนี้มักแจ็คมาคุยว่าจัก
บ่ก็ธรรมดาได้ก็ได้ได้แต่อันมักเนาะมักก็ได้ก็มัก
ว่า
ได้เบิดเนาะอืม
มักไปเบิด
มักเดบต้าผู้เดียวมีหนวด
ว่ามักให้คนอื่นจงไงนะ
บ่
บ่ตาเราบ่คือกับเรามีหนวดนะ
อ่าส่วนส่วนโตก็แบบว่าบ่ค่อยแบบว่ามักคนแบบหน้าเรียบๆสินะมันแบบคือเก๋คือหยังแบบแบบแบบนึงแหละแบบว่า
โดย โดย
แบบโหดๆหน่อยหนึงเนาะ
แม่นแบบบ่โหดในนั้นนึง
ถ้าเป็นผู้หญิงน่ะมาอยู่ที่หน้าเรียบ
ครับโหด
เออจำผู้หญิงนี่
โหดโหดๆก็ค่อยย่านย่านอ่าทากอันใด
บ่
เล่นปุ๊บมาห้องเริ่มเปิดเชือก็เบิ่งไอ้บุญแห้งครับ
อืม อืม
เล่นหูตั้งก้อนหมู่พื้นมันก็ได้
มีหนวดอยู่เด้
นี่หนวดชื่อวะ
มีหนวดมีลายอยู่นะปกอันชากเด้
เอาเบิ่งคนโดดคือสิ
เนาะ
เออดีเฮ็ดดี
กำเด้ทำอีเก่งอยู่วะ
อ่า มา
ย่านภาค
มันแล้วบ่ซ้ำคนไอ้ดีวะโอ้
เนาะ โพดโพเนาะ
ยว่ะ
ไอ้บ่ได้ปานใด
คือเล่น
เอ้า
มันมันเป็นแบบใดท่ามัน
มันเฮา
มันอันเยืองวะ
มันมันดูดเลือดบ่
ไอ้คล้ายๆมันนั่นเอ้ามันกินเลือดเฮา
มันอันเยืองเนาะ
กินเลือดนะ
อื
มันคือปิงเด้เนาะ
ม
มันคือปิงนี่
คือปิงเบิ่งปิงเลยก็แล้วเบิ่งปิง
แต่ว่าตัวน้อยเนาะ
แม่น
เสียนอะไรก็แล้ว
ขึ้นไปปั๊บ
เออ
เอากับเคยเห็นได้เทื่อ
มันก็ใส่ปั๊บโลด
อืมมันก็กินจ้าบ่อ้าย
เออแบบบ่รีรอเลย
แม่น
มันอยู่ในสวนกับเพ่บ่
แม่น
ชวนกาแฟ
ถ้ามันมันกินเฮา ปึ๊กดูดกินดีก็บ่เป็นหยังเฮาย้านตอนมันกินปึ๊กเข้าไปอะมันเจ็บนะ
เออ
บ่เจ็บนะพอดีคันเด็ดๆๆๆนี่นะ
อาซาต้าก็เคยบ่นี่
โดยไปเก็บมากะเพ
อันแรกจำเคยแล้วมานั่งพี่ใช่ไหม
อ้าว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกันนั่งเนาะนี่นี่นี่ อันนี้นี่นี่นี่ก็ได้นี่ เนาะ พอบ่เคยจักเทื่อนี่นะ
บ่เคยบ่บ่บ่จักธาตุบ่
บ่จักได้ยินแต่เพิ่นว่ามันน้อยๆว่าซั่น เนาะ
เคยเห็นในคลิปในหยังชื่อเด้
เบิ่งปิงเสียนแล้วก็แล้วปิงบกหมดแล้วก็ได้
ถ้าว่ามันหยังอันนี้ว่าเป็นตาย้านแท้ว่ะ
ซ้ำปิงประเภทหนึ่งแหละประเภทหนึ่งแหละ
อ
เอาง่ายๆคือปิงแต่ว่ามันปิงน้ำปิงบกเนาะ
ืม
แม่น
แม่น
ปีกบก
มันไต่ขึ้นนี่
แต่ว่าเพิ่นว่าถ้ามันเข้าหูเข้าหยังนี่อู้อันตรายว่าซั่น
แม่นบ่ว่าแต่เข้าหูถ้าเข้าก็ต้องโตเฮาก็อันตรายนะ
อ่ามีวิธีหนึ่งเพิ่นว่าเอาเอายาแม่นอีหลีบ่เนาะยาเมายาเส้นเฮานี่นะ
อย่าเมา
จังหวะ
เพิ่นว่ามันย้านว่าซั่น
ผู้บางคนก็แบบว่า แบบตอนเฮาไปเก็บมากะเพนอ้ายแบบมันหลายเนาะ
อ่าๆ เออๆ
เวลาว่าคนอนุญาตสิไปถ่ายไปหยังนี่ก็โหยแผบใส่ก่อนได้
เออ
น้ำตีนนี่นะว่าคนอนุญาต
อาๆๆย้านย้านมันกระโดด
เขายามันไหล เนาะ
อย่ามัน
ขึ้นบ่
มันนำขึ้นว่า
อย่ามันจับเด้ หมู่ว่าโหยแผบใส่มันบ่จับ
แต่ว่าบุญเราย้านดีกว่าบุญนะ
อืม
เฮาก็ย้านได้ค่ะ
เบิ่งได้แล้วแล่นมันก็จบเรื่องเนี่ย
เออ
กล้ามันง่ายง่ายก็ย้านเนาะโอ้ย
คนเล็กยังย้านถากว่า
บ่าวต้านี่เด้องูปิง สุดเลยนี่ฮะแต่ว่าทางนี่ยังว่าแถวเฮามันบ่มีเนาะ งูกับปิงนี่บ่ว่าสิมีพิษบ่มีพิษข้อยก็ย้านทำงูนี่
บ่ บ่ยาวนี่ บ่เรื่องย้านนี่
ยันเมียบ่
โอ้ยหมอนี่ว่า ย่านปีง
เนาะ ยันปีงบ่เจ้า
สุด กับ
เออ
ได้คือกับทางอะ
ย่านแมว
แมว เวียดบ่เนาะ ลึบออกไปยังนี่ ลึบออกรอดเนี่ย
ว่าไรวะเนี่ย
เออ
ย่าน
แม่คือแมวอยากฮู้ว่าเป็นหยังคืออย่าแมวบ่ได้เห็นหยังเป็นตาย้าน
คือยันแมว
อ๋อจะเบิ่งหลวงตามันเนี่ย
ญาติญาติตาอู้
ยันแมวยันงูยันหยังไปเบิด
เจ้าเคยมานอนบ่เจ้าเคยมานอนเฮือนผู้เดียวบ่
มันท้องแก้วนะ
นอนเฮือนผู้เดียวบ่
ว่าแม่นอะไรบ่อะไรนะ
ว่าไว้ดีน้อง
เลยแบบไม่ได้อันแห่ย่านในตอนที่ว่ามันห้องใช่เลย
แม่นมัน
ไปย่านมาเลย
ช่วงมันเขาเอิ้นว่าช่วงผสมพันธุ์กันนะ
เออเออมันรีรอได้
คอยได้ยินแต่เพิ่นว่าบ้าวเอ้ยชาวเอ้ยแต่โดนเฮือนผู้ผู้เดียวพอดิ
เขาบอกเฮาเลยก็ได้เด้
เออเออ
เขาเขาคิดไปจินตนาการจิตเขาคิดไปได้ใช่ที่จริงมันก็ต้องแมวแมวเอ้ยแหละแต่ว่า
เออ เออ
ฟังอีกครั้งมา กินตับมึงนี่ ว่า
เนาะ
โอ้ยบาดนี้ช่างเว้าแท้นี่
เอา
ย่านไปย่านแมวแมว
แม่นอยู่บ่
บางใหญ่ย่านแมวอะไร
เบิ่งจักไล่เถียงก็ไล่พี่ยันแมวบาด
ย่านแมวอยู่นี่หน่อย
กีตาร์กีตาร์มึงแน่ก็มี
มันออกที่น่ารักไอ้มันออกที่น่าฮักแต่พักอ่าแต่เพียง
โอ้ย
มาได้ไหมบ่มักแมว้
โอ
พอบ่เกินว่าเข่ากูแมว
เฮ้ยบาดเมียบ่ตะกี้นะเฒ่ามาเบิ่งเมียอยู่ห้องข่อยเด้อเพิ่นว่าหูตั้งไว้
เคยอยู่บ่
ฮะ
เคยอยู่บ่
พูดแล้วพี่น้องไอ้ย่านแมวนี่
โอ้ข่อยก็หาฮู้แล้วเนาะ
บ่บ่กล้าพี่น้อง เจ้าบ่ย่านบ่
บ่แมวนี่บ่ย้าน
กลางคืนก็บ่ย่าน
บ่ย้านแมวนี่
อืม
จักหน่อยอยู่
ย่านแมว
แล้วว่าเสียงมันน่ะแม่นฮู้ซึกมักหนาวแตกอยู่แต่ว่าให้ย้านนี่บ่ย้าน
แต่คนยังเห็นตามันสิข่อยเบื่ออาย
จะตากรู้ดิ
ย่าน
กลางคืนน่ะ
ย่านย่านแมว
ย่านย่านพี่น้องไอ้
บ่แต่ว่าเสียงมันนี่แม่นเลยเย็นจ้อยๆเลยแมวนี่
ย่านเท่าไหร่
ว้าวแดูว่ายามมันขึงอยู่กันนี่ว้าวว้าวคือกันเลย
บ่มักก็ดีมักแมวพี่น้องเป็นเป็นสัตว์ที่บ่ยามบ่มัก
บ่ได้มีเบิ่งบ่ได้มีแมว
เกี่ยวชักลายแมวอยู่ยัก
มีได้ตัวนึง
โอ
พอแล้วใช่
้มักแมวชักลายแมวดิ
บ่เด้อ ถ้าว่าเรื่องเลี้ยงนี่บ่ต้าบ่มักเลี้ยงนี่คือหมากับแมว อ่าบ่มัก
มานี่บ่ยามมักเลย
เออแต่ว่าหมานี่แบบว่าถ้าว่าตัวใดมันบ่เหมาะแม่ๆอยู่ใคร
เออจะพ่อฉัน
อ่า
แต่ก็แมวยันมามายันแมว
อ่า
มานี่บ่ยามมักเพราะว่าเลี้ยงเกลือข้าวเกลือน้ำแล้วก็อาบน้ำให้อย่างดี
เออนั่นคืออันคนอ่ากุศลมันบ่ดื้อ โอ้ยหาระบาดนี่เขาเช็ดแล้วบัดนี้
แล้วว่าคือยันยันแมว แล้วว่าเปรียบเทียบกี่ดิ
เออ
แต่เก่านี่ยันมานี่หมายัน
แมวย่านหมาหมาย่านแมว
โอ้ยหยาดเลย
โอ้ยเนาะ
เออว่ะ
อ้าวนั่นนี่ก็หาชวนเมื่อบาดนี่
เออหา
อู้
เอาแล้วบัดนี้เนาะ
ยเนาะโอ้ย
สิปิดเพิ่นสิตีกันยันมาเทื่อนึงแล้ว
เออมันก็ในนั่นแหละ ค่อย
เจ้ากับไผ
ฮะ
เจ้ากับไผ
เอ้ยเดี๋ยวปิดคลิปก่อนผมสิบอกเฮา
เออเนาะเดี๋ยวนี้มันเว้าบ่ได้เนาะ
โอ้คลิปรถว่าไหนเนาะ
อืม
แม่
บ่เกี่ยวเพิ่นกับเมียแหละอ่าเมียบ่เพลงมาผัวเพลงมาจินะยันให้กันนะนี่สิดอก
อืม บ่
อ๋อ
เมียข่อยเมียข่อยเพลงลูก
บ่
โอ้
อ่า
เอาถือเสื้อเชียร์กับเพลงเจ้านำเนาะ
อ่า
บ่มีผัวปานใดหรอก
เนาะใส่ลูกเนาะ บัดบัดอันเจ้าได้ยาแพงอยู่บ่เมียกะ
ยังเนาะ
แพงเยอะ <laughs> แต่ว่าเมื่อบัดดมมันลูกไว้ก่อนน่ะเนาะ อันนี้อันนี้ว่าใส่ใจเจ้าของเนาะว่า
จ้ะ
เมื่อนี่แล่นลิฟต์ใส่ลูกแล้วก่อนเนาะ
แม่นก่อนแม่นว่าดังพี่น้องเอ้ยเรื่องจริงก็คือเรื่องที่ลูกแล้วก่อน
อืม แม่ อ่าเพราะว่ามันมันสิแล่นใช่แม่มันลูกว่าเอ๊ะอะไรเนาะ
แม่นโอ้ยบ่ได้แล้วกูมื้อนี้มี ช่วงห้าหกเดือนนี่เล็กน้อยกำลังแบบ
อืม
อยากรู้อยากเห็นครับ
อืม เอามาระวังบ่
ระมัดระวังเลย
เออเอ้าลูกเขาลายใช่เนาะ ลูกบกไง
ไปจะไปกินคนที่รอได้บัดนี้บ่ต้าเอ้ย
เอาเอาจะเบ้าลายบนแท่งยืดยาวไปเนาะไปไปกินขวดจิโร่ไปเฮา
ไปไปไป
โดยโดยเอาเอาสบายดีซะเนาะโดยสบายดี เว่าอันใดก็ อย่าถือชาเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าเว้าหยอกกันซื่อได้อ่าบางคำก็จริงแน่บางคำก็คอนเทนต์นำก็มีเนาะแต่ว่าบ่ยาวย่านแมวนี่น่าสิแม่นอีหลีอยู่พี่น้องเนาะ <laughs> กินตับแน่โอ้ยเนาะเสียงย่านเพิ่น <laughs> โอ้ยเนาะ คิดแน่ว่าพี่น้องก็บ่คิดอีกว่าเราสิ อ่าย่านแนวนี้อะนะ อ่ะจังใดก็ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะที่เอ่อเบิ่งชมคลิปให้เนาะแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเลยอ่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย
บ่เพิ่น